สวัสดีค่ะ และวันนี้อยู่กับช่องเอิ้นเอิ้นขาย Ford ค่ะ และวันนี้น้องเอิญอยู่ที่ Ford อาร์เมสาขาราชพฤกษ์พระราม 5 อีกเช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะน้องเอิญเตรียมรถส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วค่ะ ในรุ่น Ford Ranger นะคะ DBL XLS นั่นเองนะคะ ซึ่งในตัวของโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ มาแรงมากเลยนะ ไม่แพ้ในตัวของ Everest 7 ที่นั่งเลยนะคะ ในรุ่น DBL นะคะ ตัวนี้นะคะ XLS นะ ราคาอยู่ที่ 924,000 บาท รับส่วนลดไปเลยค่ะ 125,000 บาท ขายเพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองนะ และเป็นในตัวของกระบะรุ่นเริ่มต้นนะคะ ที่ลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตรนะคะ เชื่อมต่อในตัวของแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นะคะ สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือนะคะ หรือว่าล็อกรถนะคะ แล้วก็สามารถเช็คในตัวของ map นะคะ ที่เราจะนัดหมายเข้าศูนย์ที่ใกล้เราที่สุดนะคะ ได้เลย เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ และในรุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ 2.0 นะคะ ให้ในตัวของแรงม้าอยู่ที่ 170 และแรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าในรุ่นนี้นะคะ น้องเอิญติดตั้งในตัวของชุดแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ ในตัวโปรโมชั่นเป็นในแนวแบบไหน เดี๋ยวเอิญจะพาชมนะคะ และด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นในตัวของสีดำเงานั่นเองค่ะ ใส่ในตัวของชุดแต่ง Raptor นะคะ ชุดแต่ง Raptor มีอะไรบ้างอ่ะด้านหน้าเลยค่ะ จะเป็นในตัวของกระจังนะคะ FORD นะคะ ตัวนี้เป็นตัวกระจังหน้า Raptor ที่มาพร้อมกับชุดของเขาเลยนะคะ จะเป็นฟอนต์สีดำด้านนั่นเองนะคะ ส่วนไฟด้านบน 3 จุดนะคะ จะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ เป็นไฟตกแต่งเนาะตัวนี้ request ได้ค่ะว่าจะเอาเป็นสีส้มหรือว่าสีขาวนะคะ เราสามารถเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าได้เนาะส่วนตัวพื้นกระจังค่ะ จะเป็นในตัวของสีดำด้านนะคะ ซึ่งจะตัดกับในตัวรถค่ะ สีดำเงานั่นเองทำให้ด้านหน้าตัวรถของเราดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในตัวของตะแกรงตัวตะแกรงตัวนี้นะคะ จะสามารถระบายความร้อนนะคะ จากทางด้านในห้องเครื่องนะคะ ได้ดีเลยนะ จะมีรูขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะ และลงมาด้านล่างค่ะ ด้านล่างจะเป็นในตัวของกันชนค่ะ เป็นตัวสเกิร์ตนะคะ ของชุดแต่ง Raptor นั่นเอง ตัวนี้จะทำสีพิเศษมานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ รับกับในตัวของกระจังหน้านั่นเอง หรือลูกค้าอยากได้เป็นในตัวของสีเดิมของเขา ถ้าสีเดิมของเขาตรงเว้ากระจังหน้าตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะออกเป็นสีออกเทาๆนั่นเองนะคะ แบบนั้นก็สวยไปอีกแบบนึง แต่ว่าถ้าแบบนั้นน้องเอิญแนะนำติดเป็นในตัวของรถสีขาว จะทำให้ด้านหน้าเราดูมีมิติมากกว่า จะรับกับในตัวสีตัวรถนะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าชอบแนวออฟโรดนะคะ แต่งออกมาแล้วให้ดูดุเลย ตัวรถสีดำเงานะคะ เหมาะกับในตัวของชุดแต่งที่เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ส่วนในตัวของสเกิร์ตก็จะเห็นอย่างที่เห็นเลยเป็นสีดำด้านแบบนี้นั่นเอง มีเว้าในตัวของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะอ่ะ ขึ้นมาด้านบน ขึ้นมาด้านบนในตัวของไฟหน้านะคะ ตัว XLS นะคะ จะได้เป็นไฟหน้าออโต้นั่นเองนะคะ ติดให้อัตโนมัตินะคะ เวลาเราอยู่ในที่มืด หรือว่าลงอุโมงค์นั่นเอง และดับให้อัตโนมัติเวลาเราวิ่งในที่สว่างนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับในตัวของไฟด้านหน้าตัว C นะคะ ไฟวิ่งกลางวันนั่นเองเนาะ แล้วก็น้องเอิญติดในตัวของกันรอยนะคะ ในตัวของครอบไฟด้านหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ เผื่อเราแบบว่าขับรถไปแล้วจังหวะมุมเลี้ยวเนาะ เจอสิ่งกีดขวาง เราหักไม่ทันเผื่อเราจะชนใช่ไหมคะ ตัวครอบตัวนี้จะใช้ได้ดีเลย เพราะเวลาวัสดุต่างๆ ที่จะโดนในตัวของมุมไฟของเรานะคะ มันจะโดนครอบก่อน ก็จะไม่โดนไฟของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้มีความหนานะคะ ไม่ซีดง่ายแล้วก็ไม่กรอบง่ายนะในตัวนี้นะคะ แล้วก็ในตัวของคิ้วล้อค่ะ ที่มากับในตัวของชุดแต่ง Raptor ตัวนี้จะมีขนาด 5.5 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ตัดกับตัวสีตัวรถมากเลย เพราะว่าเขาจะมาเป็นเซตกันนั่นเอง ซึ่งในคิ้วล้อนะคะ ก็จะรับกับในตัวของแม็กยางของเรานั่นเองค่ะ ในตัวของแม็กยางตัว XLS นะคะ จากเดิมๆของเขาจะเป็นขอบ 17 เนาะเป็นในตัวของดอกยางเรียบนั่นเองนะคะ ถ้าเราใส่ในตัวของชุดแต่งนะคะ จัดเต็มขนาดนี้นะคะ น้องเอิญแนะนำให้เปลี่ยนในตัวของแม็กยางด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นอะในตัวของล้อค่ะล้อเดิมเรามันจะมีขนาดเล็กใช่ไหมมันจะหุบเข้าไปค่ะ มันจะทำให้ในตัวของตัวรถนะคะ ไม่สมดุลกันเนาะมันจะไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะอ่ะ เดี๋ยวมาดูในตัวของขอบแม็กยาง ตัวนี้น้องเอิญก็ up size ให้ลูกค้าไปเลยค่ะ เป็นขอบ 20 นั่นเองจาก 17 นะคะ เป็น 20 ไปเลยนะคะ ตัวยางเป็นดีเซนตินะคะ ตัวยางเป็นยาง AT นะคะ วิ่งได้ทั้งถนนเรียบแล้วก็ถนนขรุขระเลยสเปคอยู่ที่ 27555 R20 นั่นเองนะคะ แล้วก็ในตัวของลายแม็กลายแม็กก็จะเป็นตัว Y แบบนี้เลยค่ะ หน้าแม็กนะคะ ก็จะออกเป็นสีดำมันๆนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีตัวเว้านะคะ ตรงก้านตัว Y นะคะทำให้ในตัวของแม็กนะคะ ดูมีมิติแล้วก็ดูเป็น ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวก้านนะคะก็มีขนาดใหญ่นะคะทำให้มองแล้วนะคะ ในตัวของลายแม็กเราดูแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ในตัวนี้ แล้วก็ตัวแม็กลายนี้นะคะออฟเซ็ตลึกลงไปนะคะ เป็นออฟเซ็ต-5นั่นเองนะคะ ใส่ในตัวของยางมาแล้วนะคะ พอดีกับในตัวคิ้วล้อเสมอกับข้างรถของเรานั่นเอง ส่วนตัวช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมนะคะ ไม่ได้โยกเขาเรียกว่าไม่ได้ยก ไม่ได้โหลดลงนะคะ เป็นช่วงล่างเดิมๆเลย ตรงนี้ warranty ครบอยู่นะคะ 500,000นะคะ เอ้ย warranty นะคะ 5 ปี 150,000 โลนะคะ พูดผิดไปนะอ่ะแล้วก็ลุยน้ำได้ 80 เซนติเมตรนะคะอันนี้ตัวของช่วงล่าง มาต่อเลย ตัวด้านข้างนะคะ ตรงขอบกระจกนะก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ มีในตัวไฟเลี้ยวมาตัวกระจกก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ด้านในนะคะ ปรับในตัวของแผ่นกระจกไฟฟ้านั่นเองเนาะอ่ะ แล้วก็ในตัวของ ครอบมือจับนะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นตัวกันรอยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าจะรับกับในตัวของมือจับนะคะ มือจับมันจะเป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็ในตัวนี้ก็จะเป็นในตัวของกุญแจที่เป็นรีโมทนะคะ แบบไขนั่นเองเนาะแล้วก็ในตัวของด้านนอกค่ะแล้วก็จะมีในตัวของคิ้วกันสาดของศูนย์แท้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ ติดให้รอบคันรับประกัน 7 ปีนะ ติดไปแล้วเป็นฟองอากาศหรือว่าเป็นรอยย่นนะคะ แจ้งน้องเอิญได้นะคะ น้องเอิญเคลมให้ใหม่รอบคันนะคะ อ่ะ เรามาดูด้านในค่ะ ในตัวกระบะนะคะ XLS นะคะ ต่อให้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าเราได้ในตัวของเบาะหนังนะคะ มากับตัวรถด้วยนะคะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเลย พวงมาลัยเป็นไฟฟ้า 100%นะคะ มีน้ำหนักเบาในเวลาเราขับรถด้วยความเร็วต่ำนะคะ แล้วก็หน่วงให้เวลาเราขับรถด้วยความเร็วสูงเพื่อความปลอดภัยนั่นเอง พร้อมกับในตัวของหน้าจอปัดนะคะ แสดงผลนะคะ ขนาด 8 นิ้วแล้วก็หน้าจอนะคะ Sync 4A นะคะ ขนาด 10 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยนะ ฮัลโหลค่ะ และก็จะได้ในตัวของหน้าจอกลางนะคะ เป็นหน้าจอ Sync 4A นะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายได้เลยนะคะ ลูกค้าดู map ไปด้วยได้ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยได้นั่นเองนะคะ และในตัวของเบาะนะคะสองฝั่งนะคะ จะเป็นปรับ manual นั่นเองนะคะแล้วก็ในตัวของฝั่ง ปลดกระจกก็จะอยู่ฝั่งนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีในตัวของปุ่มล็อกรถนั่นเองนะคะ ตัวแอร์นะคะ แยกซ้ายขวาอิสระนั่นเองค่ะ และเอิญจะบอกว่าตัวแอร์นะคะ เย็นมากๆเลยแอร์ของ Ford นะอ่ะ และมาด้านหลังค่ะ ด้านหลังน้องเอิญก็ติดในตัวของครอบค่ะ ฝาถังน้ำมันให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ตัวถังน้ำมันในรถ Ford นะคะ จะสามารถจุน้ำมันได้ทั้งหมดนะคะ 80 ลิตรเลยนะคะ นั่นก็คือในตัวของถังน้ำมันเราจะมีขนาดใหญ่มากๆเลยนะ น้องเอิญก็ติดในตัวของครอบนะคะ กันรอยนะคะ ตรงฝาถังน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะ และขึ้นมาด้านบน ด้านบนเป็นในตัวของ roll bar เหล็กค่ะ เป็นแบรนด์ Outlander นั่นเองนะคะ เป็น roll bar ทรงปืนคู่นั่นเองค่ะ ให้ความแข็งแรงนะคะ ทนทานใช้งานได้จริงนะในรุ่นนี้ละแล้วก็ไม่ได้เจาะเข้ากับในตัวของตัวรถแต่อย่างใดนะ เพราะว่าในตัวของตัวกระบะของเราเนาะ ตรงพื้นของเขานะคะ จะมีในตัวของที่รองรับนะคะ ในตัวของรูน็อตอยู่แล้วนะคะ แค่เราแกะตัวแผ่นตรงนี้ออกมา มันก็จะมีในตัวของรูนะคะ ที่รองรับในตัวของพวกคอกนะคะ หรือว่าเป็น roll bar ที่ลูกค้าต้องการติดเพิ่มเข้าไป แต่ถ้าเราถอดออกนะคะ เราสามารถนำแผ่นนะมาปิดทับไว้ได้นะคะ เพื่อไม่ให้ในตัวของน้ำนะคะ เข้าไปในตัวของรูน็อตของเราเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นสนิมนั่นเองนะ แล้วก็มีในตัวของสติกเกอร์ค่ะ เล็กๆ น้อยๆนะคะ ติดตรงท้ายกระบะนะคะคำว่า Raptor นั่นเองนะคะทำให้ไม่ดูโล่งจนเกินไปนั่นเองเนาะแต่ว่าในตัวของลายสติกเกอร์ก็ request มาได้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็ติดในตัวของเปลี่ยนเลยดีกว่า เปลี่ยนเป็นในตัวของโคมไฟ LED นะคะ ให้กับคุณลูกค้านะคะ แบบเต็มโคมเลยมาพร้อมกับในตัวของครอบกันรอยนั่นเองนะคะ และมีในตัวของครอบฝาท้ายค่ะ FORD สีดำด้านเว้าโลโก้นะคะ เพราะว่าเราจะมีในตัวของกล้องนะคะ ถอยหลังให้กับคุณลูกค้านั่นเองอยู่ติ่งตรงนี้นั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็ในตัวของครอบจะทำให้ในตัวของกระบะของเราไม่ดูโล้นจนเกินไปนะคะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะ เป็นแบบทรงแบบนี้เลยกำลังสวยเลยนะคะ พอดีเลยแล้วก็ติดในตัวของหนังสืออะคริลิกเข้าไปคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ แบบนี้เลย และลงมาด้านล่าง ด้านล่างก็เป็นกันชนเดิม เพิ่มเติมในตัวของเซ็นเซอร์นะคะ มีกล้องแล้วติดเซ็นเซอร์เพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเลย เรียกได้ว่าปลอดภัย 2 ระดับเลยนะคะ ต่อให้เราเห็นภาพแล้วนะคะ ตัวติดเซ็นเซอร์นะคะ ก็จะมีแสงนะคะ เข้าไปในตัวรถ เอ้ยเขาเรียกเสียงเข้าไปด้านในตัวรถของเรานั่นเองนะคะ ว่าเราจะโดนสิ่งกีดขวางข้างหลังแล้วนะอ่ะบวกกับในตัวของกล้องนะคะ ที่แสดงผลที่หน้าจอกลางให้เราด้วยนะ เรียกได้ว่าครบเซตเลยนะคะ ในตัวของระบบความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในตัวชุดแต่งนะคะที่หล่อดุดันแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเขาทำงานควบคู่กันได้ค่อนข้างดีเลยเนาะอ่ะไม่ดูเยอะจนเกินไปนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ ในตัวของราคารถดีๆ แบบนี้ โทรหาน้องเอิญได้ที่ 0932239890 นะคะ หรือว่ามาหาน้องเอิญได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ ลองเข้ามาศึกษาสอบถามโปรโมชั่นก่อนได้ มาลอง test รถก่อนได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยู่ภายในกรุงเทพนะคะ ใกล้ๆละแวกนี้นะ แจ้งน้องเอิญได้เลยว่าน้องเอิญพี่ไม่สะดวกมานะนำรถมา test ให้พี่ได้ไหม ได้เหมือนกันนะคะ น้องเอิญจะนำรถนะคะ ไปให้ลูกค้าลอง test ดูก่อนว่าช่วงล่างโอเคไหม ถ้าโอเคเราค่อยไปกันต่อนั่นเองเนาะเพื่อเป็นองค์ประกอบนะคะ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อรถของลูกค้านั่นเอง และเอกสารนะคะไม่ยุ่งยากเลย เรามีทางเจ้าหน้าที่นะคะ คอยวิเคราะห์เคสนะคะ ก่อนส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะเอกสารเรามีทางเจ้าหน้าที่ไปรับที่บ้านเลยนะคะ เพียงแค่นัดวันเวลานะคะ ให้ชัดเจนแค่นั้นเอง ส่วนมีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดน้องเอิญพี่ไม่สะดวกขึ้นมารับรถไปส่งได้ไหม ได้เช่นกันนะคะ เพียงแจ้งน้องเอิญมานะว่าความประสงค์ลูกค้าเป็นแบบไหนแจ้งได้เลยนะคะน้องเอิญยินดี ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอันไหนได้ให้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะคะ โทรหาน้องเอิญนะคะ 0932239890 แล้ววันนี้น้องเอิญขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเอิญด้วยนะคะ และคลิปหน้าจะส่งมอบรถรุ่นอะไรรีวิวคันไหน เดี๋ยวมาทำให้ชมค่ะ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ชมเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ลาไปก่อนค่ะ พี่เก๋